พี่น้องครับจากการที่ทางรัฐบาลได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายของผมร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายต่างก็หลั่งไหลไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแหมน่าชื่นใจกันจริงๆเลยทีเดียวครับถือว่าเป็นโอกาสดีที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายทั้งมวลจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างพร้อมเพรียงกันสำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจในวันนี้คือในช่วง 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มก็จะเป็นการแสดงเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยเฉลิมพระเกียรติโดยสมาคมอุปรากรจีนจากนั้นแล้วจะเป็นการแสดงงิ้วและการแสดงเปลี่ยนหน้ากากโดยสมาคมอุปรากรจีนเอาใครที่ชอบชมการแสดงงิ้วก็เชิญชวนกันไปชมได้เลยนะครับที่วัดสุทัศน์เทพวรารามครับพี่น้อง